ไม่ได้เค็มขึ้นมากนะแต่ว่าโอเคนะ เส้นบุกญี่ปุ่น แต่เป็นอีกตัวเลือกเลยนะถ้าอยากกินวุ้นเส้นแล้วผสมกับเส้นบุกนะ ถ้ากินเส้นบุกมันก็จะกรอบๆไปถ้ากินวุ้นเส้นมันก็ไม่มีความกรอบใช่ไหมแต่ถ้าเป็น วุ้นเส้นญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความผสมสองอย่างเนาะเพื่อนๆเคยกินมาต่อก็ลองกินครั้งแรกนะ ดีเลยอ่ะ หุงข้าวเลย ว้าวเส้นไม่ขาดด้วย ไส้กรอกไส้กรอก ไส้กรอกไส้อั่วหรือเปล่าหรือว่าหนังกรอบ หนังกรอบ จะอิ่มกินชิมจนจะอิ่มนะ ถือว่า น้ำต้มยำเขาว่า อร่อยดีนะแต่มันแบบ อย่างว่านะรสชาติต้มยำมันอาจอยู่ที่ความชอบนะเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดยังไง แต่ว่ารวมๆขอให้9เพราะเราสามารถใส่น้ำปลาเพิ่มได้ แต่ถ้ามัน10เลยมันคือมาถึงปุ๊บมันคือแบบไม่ต้องปรุงแล้วอย่างเงี้ย เหมือนน้ำอื่นที่เราเคยกินอ่ะ แต่เขาอาจจะปรุงมาให้เผื่อเราเติมเค็มไง9 เต็ม 10ความคุ้มค่านี่ ความคุ้มค่านี่ให้เยอะนี่10ไปเลยความคุ้มค่า หมด แล้วที่หักไปคะแนนหนึ่งเพราะว่า รสชาติมันเข้มไปด้วย ถ้าเราไม่กินกับข้าว มันจะดูเข้มไป เหมือนน้ำต้มยำอาหารตามสั่ง อร่อยกว่าหลายๆร้านเยอะ หมายถึงว่าทำรสชาติต้มยำอร่อยกว่าหลายๆร้านตามสั่งอยู่นะ ฟิล ต้มยำแท้ๆ โอเค ใครอยากกินก็ ลองดูได้นะ ตามใจ ชาบู ตลาดบูมบูม ยอด ไม่ผิดหวังแน่นอน คือกินมา4น้ำแล้วอ่ะ ให้10ไป3น้ำให้9 1น้ำคืออันนี้ ก็คิดดูว่า รสชาติเขาดีแค่ไหนนะโอเคเราก็ ชอบกินอะไรที่รสชาติเข้มข้นแบบจัดจ้านแล้วก็ถึงเครื่องนะถือว่าร้านนี้ตอบ